โอเคครับ สวัสดีครับ กับพวกผมอีกครั้งครับ NOngBoN ครับ วันนี้ก็จะมาตีบวก เป็นตัว Ramos 10W นะครับ มูลค่าโหดมาก สูงมาก โดยน้องตีหิตก็ส่งมาให้ ตีเหมือนเดิม อยู่ไหนวะ คือผมไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงแพงขนาดเนี้ย แต่ผมทราบมาว่าเห็นเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันแพงกว่านี้อีก แต่ราคามันตกเพราะว่าไอ้โปรโมชั่นแลกเชลแล้วนะมันแจกเยอะมาก แต่แม่งไม่แจกกู แม่งมันแจกผมแบบแต่แม่งให้ตัวผมไม่ดี ข้อแต่ก่อนมันแพงกว่านี้อีกโอ้ย ถือว่าถูกนะ บวก1แม่ง37ล้าน บวก5แม่ง350ล้านเนี่ย ก็อย่างที่เขาบอกอ่ะ อาจจะเป็นเพราะมันแจกบวก5บวก6เยอะก็ว่าได้ครับ แต่วันนี้บวก5บวก6แจกเยอะใช่ไหม ผมจะตีขึ้นบวก6เป็น700ล้าน ถือว่าสูง โอ้โห แต่ใช้แต้มตีบวกไม่ได้ด้วย แต่มันก็เท่ากันแหละ มึงเป็น5บวก1ไง ขอชน3ที 6ทีแล้วกัน 1ทีครับ 2ครับ 3ครับ 4 5 ทีสุดท้าย ทำใจโล่งๆ 6แล้วตีเลย 6แล้วตีเลย <laughs> กูยังแตก กูยังแตก เสียดายไหมเนี่ย300กว่าล้าน โอ้ พี่ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอโทษน้องตีหิตด้วยนะครับ น้องตีหี ขอโทษครับ ไปแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ